สถานการณ์น้ำท่วมนครศรีธรรมราชตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงทำให้น้ำจากภูเขาและคลองหลายสายไหลลงพื้นที่ลุ่มต่ำเร็วมาก ส่งผลให้หลายอำเภอมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถนนบางเส้นถูกตัดขาด บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำไหลเข้าท่วมอย่างฉับพลัน บางพื้นที่ต้องเร่งอพยพผู้สูงอายุ เด็กและสัตว์เลี้ยงออกจากจุดเสี่ยง เจ้าหน้าที่ปภ.ระบบราชการ และจิตอาสาต่างลงพื้นที่ช่วยเหลือ แจกถุงยังชีพและตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว ส่วนชาวบ้านหลายคนยังคงช่วยกันยกของขึ้นที่สูง เฝ้าระวังสถานการณ์ตลอดทั้งคืน ตอนนี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิด และขอให้ทุกท่านในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ งดการเดินทางออกจากบ้านด้วยความเป็นห่วงจราสถานการณ์น้ำท่วมนครศรีธรรมราชล่าสุดยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง ฝนที่กระหน่ำลงมาตลอดหลายวันจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองสายหลัก ไม่ว่าจะเป็นคลองท่าแพ คลองท่าเลา คลองปากพนัง และลำน้ำจากเทือกเขานครศรีธรรมราชล้นตลิ่งไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้าง หลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถนนสายรองหลายสายจมน้ำ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ อำเภอที่ได้รับผลกระทบหนักได้แก่ อำเภอปากพนัง น้ำทะลักเข้าพื้นที่ลุ่มรวดเร็ว บ้านหลายหลังน้ำสูงกว่าเอว อำเภอพรหมคีรีลานสกา น้ำป่าจากภูเขาไหลลงแรงสุด ทำให้ชาวบ้านต้องรีบอพยพกลางดึก อำเภอพระพรหมจังหวัดเกิดน้ำขังยาว ถนนกลายเป็นร่องน้ำยาวหลายกิโล เมืองนครศรีธรรมราช เขตชุมชนหลายแห่งถูกน้ำหลากเข้าท่วมอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ปภ.ทหารตำรวจระบบราชการ รวมถึงจิตอาสาทั้งในและนอกพื้นที่ ระดมกำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือ ขนย้ายผู้สูงอายุ เด็กเล็กและสัตว์เลี้ยงออกจากจุดเสี่ยง พร้อมๆจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวหลายแห่ง มีการแจกอาหาร น้ำดื่ม และของใช้จำเป็นให้ชาวบ้านตลอดทั้งวัน ชาวบ้านจำนวนมากยังคงช่วยกันยกของขึ้นที่สูง ยืนลุยน้ำเฝ้าหน้าบ้านทั้งกลางวันกลางคืน บางครอบครัวต้องปีนขึ้นไปอยู่บนชั้นสองเพื่อหลบระดับน้ำที่ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายพื้นที่ไฟฟ้าถูกตัดเพื่อความปลอดภัย ทำให้ค่ำคืนยิ่งวังเวงและลำบากยิ่งขึ้น ทางจังหวัดออกประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านเส้นทางน้ำไหลเชี่ยว และแม้สถานการณ์จะหนัก แต่ชาวนครศรีธรรมราชก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังมีภาพของเพื่อนบ้านช่วยเพื่อนบ้าน ลากเรือยางช่วยกันขนคนป่วย ขนของออกจากบ้าน เหมือนพลังใจของคนใต้ที่ไม่เคยหายไปไหน ขอให้ทุกท่านในพื้นที่ปลอดภัย และสถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วที่สุดค่ะ